ตอนที่สี่ สาวน้อยผู้เดาะคลี เวลางามยามบ่ายวันหนึ่ง โสมทัตกับข้าพเจ้าพากันไปเที่ยวที่อุทยานนอกเมือง อุทยานนี้งดงามมาก ตั้งอยู่ริมฝั่งอันสูงของแม่คงคา มีต้นไม้ใหญ่ใบครึ้ม มีสระบัวขนาดใหญ่ มีศาลาที่พักอาศัยและซุ้มมะลิเลื้อย ซึ่งในเวลานั้นประชาชนพากันไปเที่ยวหาความสำราญใจกันเกลื่อนกล่น ข้าพเจ้ากับโสมทัตนั่งบนชิงช้า มีคนคอยรับใช้แกว่งไกวให้รู้สึกเบิกบานใจไม่น้อย ในขณะที่ได้ยินเสียงนกโกกีลา นกกระรอดเทศร้องระงม ทันใดนั้นได้ยินเสียงกำไลข้อเท้ากระทบกัน โสมทัตสหายข้าพเจ้าก็พลุนพลันลุกขึ้นออกจากชิงช้า พลางเรียกข้าพเจ้าว่า ดูทางนี้กามนิต ดูพวกนางงามที่สุดของกรุงโกสัมพีกำลังเดินมาเป็นหมู่ สตรีเหล่านี้ล้วนเป็นพรหมจาริณี เลือกสรรเอามาจากพวกมั่งมีและชั้นสูงทั้งนั้น สำหรับมาเล่นคลีบูชาพระลักษมีเทวีแห่งเขาวินไทย นับว่าเคราะห์ดีมากสหายเอ๋ย ที่ได้มาเห็นนางงามในเวลาเดาะคลี เพราะจะได้ดูเต็มตาไม่มีใครหวงห้าม มาเถิดอย่าให้เสียเที่ยวเลย เป็นธรรมดาอยู่เองในเรื่องเช่นนี้ไม่ต้องคอยให้เตือนซ้ำ ข้าพเจ้าลุกขึ้นตามโสมทัตติดๆไปโดยเร็ว ถึงที่แห่งหนึ่งสร้างเป็นเวทีขนาดใหญ่ ประดับประดาด้วยแก้วหินต่างๆ เห็นเหล่านางงามรวมกันอยู่บนนั้นกำลังจะลงมือเล่น ข้าพเจ้าต้องยอมรับว่าที่ได้มาเห็นนางแน่งน้อยแต่ละคน ทรงโฉมควรพิศวง สวมพัตรภรณ์ล้วนแพรพรรณ พริ้งพราวด้วยเครื่องถนิมอลังการแลลานตาดังนี้ มิใช่เป็นสิ่งที่จะได้ดูบ่อยๆ ป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงกิริยาท่าทางที่เรียงร่ายย้ายท่าอันงอนงามในยามไขว่คว้าลูกคลี เพียงได้เห็นอยู่นี้เป็นแค่ชั้นต้น ตอนนั้นไปเหล่านางงามผู้มีเนตรดังตาทรายก็ยักย้ายท่าทางต่างๆในเวลาโยนแย่งคลีกัน ให้เห็นเป็นขวัญตาข้าพเจ้าเป็นเวลาอยู่ช้านาน ครั้นแล้วนางเหล่านั้นก็ถอยออก คงเหลืออยู่กลางรัตนเวทีแต่นางเดียว อยู่กลางรัตนเวที และก็อยู่ในกลางดวงใจของข้าพเจ้าด้วย ดูก่อนท่านมาริสะ ข้าพเจ้าพึงกล่าวได้ด้วยถ้อยคำเป็นไฉน ถ้าจะพูดถึงความงามของนาง ก็เกรงว่าถ้อยคำของข้าพเจ้าอาจหาญอยู่สักหน่อย เพราะถ้าจะกล่าวให้ท่านรู้สึกซึมซาบได้ดังหลับตาเห็น ข้าพเจ้าจะต้องเป็นมหากวีภรตะเสียก่อน และถึงจะมีความสามารถปานนั้น ท่านก็จะเห็นความงามได้เพียงรางๆเท่านั้น รวมความข้าพเจ้าพอจะบอกได้เลาๆว่า สาวน้อยที่อยู่กลางเวทีมีดวงหน้านวลประหนึ่งแสงจันทร์อ่อนๆ รูประหงทรงอรชรหาตำหนิมิได้ ทรงซามไวอยู่ทั่วสารพาง จนทำให้ข้าพเจ้าเผลอสติ คิดว่านางคือพระลักษมีเทวีอวตารมา บังเกิดความยินดีซาบซ่านทันทีที่ได้มาเห็น ทันใดนั้นนางเริ่มเคาะคลีบูชาพระศรีเทวี มีกิริยาท่าทางทัดเทียมได้ก็แต่ผู้สามารถเป็นพิเศษ นางโยนลูกคลีลงบนเวที ครั้นเมื่อลูกคลีค่อยๆกระโดนกลับ นางเอาหลังหัดขึ้นรับ และโยนกลับผลัดเปลี่ยนเวียนท่าตบต้อนลูกคลีด้วยหัตถ์ซ้ายและหัตถ์ขวา ให้กระท้อนขึ้นลงเร็วและช้า วงไปจนตลอดด้านเวที ถ้าท่านเป็นผู้รู้ดูชำนาญในการเล่นคลี ซึ่งข้าพเจ้าสังเกตดูในกิริยาของท่าน ก็ต้องเข้าใจว่ามีความรู้ดี และได้ไปเห็นด้วยตาเอง ก็คงบอกว่าจะหาผู้ที่ชำนาญยอดเยี่ยมเสมอนางเป็นไม่มี ครั้นแล้วนางได้แสดงการเล่นอย่างหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็น และทั้งยังไม่เคยได้ยินการเล่นชนิดนี้ด้วย กล่าวคือ ได้โยนลูกคลีทองหนึ่งคู่ และเดาะให้ขึ้นลงอย่างรวดเร็วจนดูเป็นสายทอง ตั้งแต่พื้นเวทีตลอดขึ้นไปในอากาศ ส่วนบาทก็ย่างย่ำเข้ากับจังหวะ กับเสียงอาภรณ์ที่ประดับกาย ถ้าจะเปรียบความเร็วของคลีก็คือ เห็นเป็นสายคล้ายซี่กรงทอง และนางนั้นคือนก ซึ่งกระโดดเต้นไปมาอยู่ในกรงทองปานเดียวกัน ถึงตรงนี้ตานางและข้าพเจ้าก็ประสบกัน